สวัสดีครับท่านนะครับเจอกับผมเหมือนเดิมนะเจอหมายข้างทางวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยแต่หยุดวันนี้ทำไงได้ก็ต้องออกนะข้างทาง ขอทกหญ้าออกเดี๋ยว ของเจ้าแจ็คหัวเขียวไป เดี๋ยวไปดูด้วยว่ามันจะมีตัวไหมไป หมายแรกเลย เนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่มีตัวนะมันมีนะอย่างเงี้ย เดียวกับเราเลย ข้างทางใครก็ตีนะเจอหมายนี้อยู่ที่ดวงแล้วครับ อยู่ที่ดวงและจังหวะ ของปลาแล้วก็ ว่า มันจะโดนจะโดนใครโดนตรงไหน โอ้โหลื่นลื่นลื่นฝนเพิ่งหยุดเลยนะ เดี๋ยวเราฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีน้ำนะ เนี่ยเห็นเห็นลวด เออเดี๋ยวนี้นะอย่าไปโดนเลยนะข้างทางเนี่ยมีไฟนะเนี่ย ออกกันวัวออก อืมขาดแล้วโดนแล้ว โอ้ย เอาหลุดโอ้ยลงเอาได้หมดเนี่ย เดี๋ยวจะลงเอานะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก ตัวแรกมึงอยากหนี ปลาตัวแรก ตัวแรกเด้อตัวแรกอย่าหนีเด้อ อย่าหนีตัวแรก อย่าหนี มันหลุดตรงแอ่งน้ำพอดี อย่าหลุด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  อย่าโดดอย่าโดด โอ้ย ตัวแรก ปลาหมานครับ เก็บไว้ก่อน ลงมาเอา นี่ ข้างทาง โอเคครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน